อืม แป้งเขานุ่มมาก แป้งหนานะแต่นุ่มนะครับ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เป็นแป้งนานชีสครับ
แป้งนานชีส
ย่างสดใหม่ทุกแผ่นครับ
ย่างสดใหม่ทุกแผ่นนะนี่
อันนี้เป็นนานชีสพริกครับ
พอดีว่าหนู
ที่ลูกค้าสั่ง
อยู่ชลบุรีได้ประมาณจะ4 เดือน
ส่วนนี้เป็นแป้งนานครับ
มีทั้งหมดกี่อย่างครับแป้งมีกี่แบบครับแป้งมีแป้งนานปกติครับแล้วก็มีนานกระเทียมแล้วก็นานชีสครับอ๋อทำสดใหม่ทุกแผ่นเลยนี่เดี๋ยวดูนี่ สรุปใช้ย่างหรือใช้ทอดใช้ย่างเนาะใช้ย่างครับนี่ย่างเอานะครับ เอาร้าน นี่เป็นอาหารอิสลามใช่ไหมครับ
หนุ่มเมืองชล Channel สวัสดีครับวันนี้เรามาดู โรตีนานนะ วัรดะนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะร้านนี้ขายดีมากนะเดี๋ยว พิกัดร้านนะนี่หน้าศาลแขวงนี่เลยนะครับนี่ ข้างร้านปลาไข่ทอดกับ ปลาไข่ทอดเลยนะนี่นะ นี่หน้าศาลแขวงร้านนี้เขาว่าเด็ดมากอร่อยมากนะ พลาดได้ยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำในร้านกันนะครับทักทายแม่ค้า สวัสดีครับ ร้อนไหมตรงนั้นร้อนไหมครับ ตรงพื้นร้อนไหม
ตรงนี้ไม่ครับไม่ค่อยร้อน
ผมขอว่างหน่อย
ค่ะ ขายอยู่โต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่าโรตีนานวัรดะครับ
อะไรนะ
หนูย้ายมา
อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เป็นแป้งนานชีสครับ
แป้งนานชีส
ย่างสดใหม่ทุกแผ่นครับ
ย่างสดใหม่ทุกแผ่นนะนี่
อันนี้เป็นนานชีสพริกครับ
พอดีว่าหนู
ที่ลูกค้าสั่ง
อยู่ชลบุรีได้ประมาณจะ4 เดือน
ส่วนนี้เป็นแป้งนานครับ
มีทั้งหมดกี่อย่างครับ แป้งมีกี่แบบครับ
อ๋อแป้งมีแป้งนานปกติครับแล้วก็มีนานกระเทียมแล้วก็นานชีสครับ
อ๋อ
ทำสดใหม่ทุกแผ่นเลย
นี่เดี๋ยวดูว่านี่ สรุปใช้ย่างหรือใช้ทอดใช้ย่างเนาะ
ใช้ย่างครับใช้ย่าง
นี่ย่างเอานะครับ เตาร้อน อันนี้เป็นอาหารอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทานได้นะคะ
ข้างหลังนั้นทำอะไรอะครับโอ้ยมองไม่เห็นเลย
อันนี้ย่างไก่ครับพี่
อ๋อย่างไก่นะ นี่ เสร็จแล้วทางนี้ก็จะมาห่อนะทางนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะตัวนี้จะเป็นมันฝรั่งค่ะ
นี่ เฮ้ยเป็นมันฝรั่ง แบบนี้เขาเรียกไส้อะไรครับ
ไส้มันฝรั่งค่ะ
ไส้มันฝรั่งนะ
ได้ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ถ้ามันฝรั่งเริ่มต้นที่55ค่ะ
มันฝรั่งเริ่มต้น55
ไส้ของเราจะมีเป็นสีไส้นะคะจะมีเป็น
นี่นะ มี
มันฝรั่งมีเป็นไก่ย่างมีเป็นไก่ทอดแล้วก็มีเป็นทูน่าค่ะ จะมี3รสชาติให้เลือกค่ะ
ราคาแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างค่ะมันฝรั่งกับไก่ย่างจะเริ่มต้นที่55ค่ะ
อ๋อนี่นะ
ถ้าไก่ทอดกับทูน่าจะเริ่มต้นที่60 บาทค่ะ
นี่ นี่
ของเราจะมี3รสชาติค่ะจะมีเป็นสไปซี่มาซาล่าแล้วก็บาร์บีคิวค่ะ
Spicy masala
มา
barbecue
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมันฝรั่งมาซาล่าค่ะ
นะ นี่ นะเอากันไม่หยุดเลยนะสองคนนะ มันเหมือนเคบับไหมครับอันนี้
หน้าตาจะคล้ายๆกันเฉยๆค่ะ
แต่ไม่ใช่เคบับ
แต่ไม่ใช่เคบับ
อ๋อ
ตอนแป้งมัน บวมๆถ่ายนี้
นี่ดูขั้นตอนการทำนะ
ของคุณลุงค่ะ มันฝรั่งมาซาล่าค่ะ55ค่ะ
อะไรนี่ผมนะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยว
เพิ่มชีสได้ไหม เพิ่มชีสได้ไหม อันนี้เป็นแป้งนานครับแป้ง
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็น
นานปกติเขาจะเอาไปแปะโอ่งครับ แต่นี้เราใช่
อ๋อ
หรือไม่ก็เรียกว่า
เมื่อกี้บอกมีแป้งนานกับแป้งอะไรนะ
แป้งของเราจะมีแป้งอันนี้หลักๆคือแป้งนานครับแป้งนี้คือเขาเรียกว่าแป้งนาน
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีนานกระเทียมแล้วก็นานชีสครับ
ทั้งหมดสามแบบนะ
สามแบบครับ ถ้าปกติแป้งนานเขาจะไปแปะโอ่งครับ แปะโอ่งหรือไม่ก็เรียกว่าโรตีโอ่งก็ได้ครับ
อ๋อ โรตีโอ่ง
ใช่
อ๋อนี่นะ
แต่อันนี้เรามาย่างในกระทะเอาครับ
จะเป็น100 บาทพอดีค่ะ
อันนี้ขายทุกวันไหมครับ
เราขาย หยุดทุกวันศุกร์ครับ
หยุดทุกวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับขาย
นี่
ตั้งแต่วันจันทร์
สามารถโทรมาสั่งโทรมาจองได้ไหม
โทรได้ครับตามเพจร้านนะครับเพจร้านโรตีนานวันดะครับแล้วก็ส่วนเบอร์โทรก็0854111121ครับ
อ่า อ๋อ นี่นะ
บาร์บีคิวชีสค่ะ
เดี๋ยวผมจะ แปะเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ
ได้ครับ
สามารถโทรมาสั่งก่อนได้เนาะ
ได้ครับสั่งล่วงหน้าได้เลยจะได้ไม่รอนานชื่อร้านครับ
เป็นบาร์บีคิวเพิ่มชีสนะคะ65
จะได้ไม่รอนานเหมือนชื่อร้านนะ
ใช่ครับ
<laughs> แป้งนี่วันนึงใช้เยอะไหม
วันหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ใช้ประมาณ ร้อยกว่าแผ่นนะครับ
100 กว่าแผ่น
ใช่ต่อวันนะครับ
หมดแล้วหมดเลย
ก็หมดก็ทำเพิ่มอีกได้ครับ
อ๋อ ตีเพิ่มได้เนาะ
ได้ตีเพิ่มได้ครับ
ขอแป้งชีสค่ะ
แต่เราทำแป้งสดทุกวันเลยครับ ที่หนึ่ง
ดูนี้เสร็จแล้วก็ไปด้านนู้นนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
ขอบมากครับ
<laughs> นี่การันตีจากลูกค้าเลยนะ อันนี้เป็น
ตัวนี้จะเป็นไก่ย่างบาร์บีคิวค่ะ
ไก่ย่างบาร์บีคิว
เป็นรสชาติขายดีที่สุดครับ
รสชาติขายดีที่สุด
เป็นไก่ย่างบาร์บีคิวครับ
แบบนี้เท่าไหร่อะครับ
60 55ค่ะ ไก่ย่างบาร์บีคิว
55บาทไก่ย่างบาร์บีคิวนะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูราคา อันนี้ชีส อันนี้สามารถเพิ่มได้เนาะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มค่ะ
นี่เพิ่มได้เลยนะครับ ตามราคานี้เลยนะ
ของคุณหญิงใช่ไหมคะ
จะมีแป้งนาน
เดี๋ยวรอ
นานกระเทียมนะ
โรตีชีสสักครู่ค่ะ
แล้วก็นานชีสนะ มาตามเมนูนี้เลยนะครับ นี่
เดี๋ยวรอดู การทำนานชีสกันนะครับ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้นานชีสครับ
นานชีสนะ นานชีสจะยืดๆใช่ไหม
ใช่ครับแต่ยืดๆหน่อย
นี่
เราใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปตรงกลาง
ชีสอีกแผ่นหนึ่ง เพิ่มอีกอัน
ให้เอาหรอ
แล้วก็อีกแผ่น
แล้วก็ชีส
ชีสอีกแผ่น ชีสอีกแผ่น ตัวนี้ชีสดิบนะ
แล้วมา
อันนี้เป็นนานชีสนะ
ใช่ครับ
ร้อนไหมพ่อค้า
ร้อนมากครับ ข้างบนมีสี่เตาครับ
นี่นะ
นี่เท่าไหร่คะ 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ
นี่ เย็น
เราดูตอน มันพองชีสถ้าชีสมันจะพอง
เดี๋ยวเราซูมเอานะใกล้ๆร้อน อุ้ยชีสเยิ้มเลย นี่นะ
นานชีสราคานี้หากินที่ไหนไม่ได้นะครับ
<laughs> ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
ได้ครับ
ชีสเยิ้มชีสเยิ้มนี่
ไปดูตอนตัดด้วย
ไม่ดิบไม่ดิบไม่ดิบ
ยังไม่ดี
อันนู้นดิบ
นี่ไปนู้นแล้ว ก็จะทานเนยลงไปอีก
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วนะหมดเลย
โอ้โหดูพอง
เดี๋ยวรอดูตอนตัด
นี่ถึงเวลา ของเราแล้วอันนี้ เราเอามาชิมนะว่าอร่อยจริงไหมอันนี้เป็นแบบชีสนะแล้วก็อันนี้เป็น น้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะแล้วก็อันนี้เป็น เคบับไก่นะนี่แป้งนานนะเดี๋ยวเรามาชิมชีสก่อนนะเขาบอกมีน้ำจิ้มขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่นะไม่เคยกินนะครั้งแรกในชีวิตเลยนะ หนุ่มเมืองชลนะ ตั้งแต่มารีวิวอาหารนี่ได้ชิมทุกอย่างเลยนะ มันเป็น มันเค็มๆของซอส อร่อย อร่อยที่น้ำจิ้มนะนี่ แป้งเขานุ่มมาก แป้งหนานะแต่นุ่มนะครับ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ อร่อยอร่อย ตากล้องดีๆตากล้อง <laughs> ตากล้องทำได้ไหล นะ มันเต็มปากเลยนึกอยากยัดเข้าเลยอร่อย เดี๋ยวเราไปดูเขาทำต่อนะครับเดี๋ยว ขอตัวกินนี้แป๊บนึงไปดูวิธีการทำต่อครับอร่อยมาก ร้อนด้วย โอเคครับดูต่อเลยนะ
อันนี้จะเป็น นานชีสแล้วก็ dip กับซอสครับ
อ๋อ
ใช่ เราก็จะตัด
แบบนี้ต้องตัดเหรอ
ใช่ครับ นี่ก็จะทานคู่กับซอสพิเศษของทางร้านครับ
อันนี้ซอสพิเศษเลยนะ
ใช่ครับ
นี่
อันนี้ราคา50 บาทครับ
50 บาทนะครับ
50 บาท
เดี๋ยวให้พ่อค้าฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยครับ
ครับร้านโรตีนานวัรดะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีครับเปิด
ขายที่ไหน
4:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งครับหยุดทุกวันศุกร์ครับ
เบอร์โทรติดต่อ
0854111121 ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับแม่ค้าขอบคุณครับสวัสดีครับ